ครับวันนี้ผมมาอยู่ในเกม คุณเป็นคนญี่ปุ่นและมาไทยครั้งแรก เพิ่งเข้าเกม ปึ๊บ เข้ามา เล่น เอาจริงๆผมเล่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวกันฮะ อ่า โอเค กด บังคับได้แค่สีแดง กด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ยึกยึกยึกชึก ขึ้นบน โอเค บทที่หนึ่ง เฮ้ย ไม่เอาสาวคือเรื่องของแฟน บทที่หนึ่ง easy บทที่สอง ลองโบกแท็กซี่ดูดีกว่า แท็กซี่ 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 บทที่สี่ โอ้แต่ เองโชคดีมากเลยนะ อันนี้ผมจะไม่อ่านห้าม อ่านไม่ออก ครับครับอ่าฮะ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  อ่าฮะ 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 ครับครับ ครับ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  เอ้ย ลงทาง น้องน้องน้องทางนี้ไปทางไหน บทที่หก วันนี้เจ้านายไม่อยู่บ้าน ต้องไม่ให้ใครเข้าบ้าน นี่วันนี้ จอนเออเออเออ เออเออเออ ไหนใครจะมาอ๋ออันนี้แขกแขกแขก เจ้านาย เอ้ยนายนายเทน้ำให้หน่อย เอาไปเลยเพื่อนฉันให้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 นะเพื่อน เฮ้ยวันนี้มีอะไรกินบ้าง มีสิมีสิ น้องๆสั่งอาหารหน่อย ปลาส้มไหมเอาเอาไหมเพื่อนไป เอาเกี๊ยวไหมไม่เอา เอาอันนี้ไหม ข้าวปั้น นครสวรรค์ งั้นเอาเบคฟันไหมเอาเพื่อน โอเค น้องได้เบคฟันฮะ ร้านอาหารตามสั่งเขาขายเบคฟันกันเหรอ เฮ้ยทุกคนเล่นให้แรงที่สุดเลยเออ เฮ้ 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 บทที่สิบ ไงโดม น้ำมันแปะแปะ แปะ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  แปะ อุ้ยกัน ตบรัวๆฮะ คุณเอาตัวรอดเอาตัวรอดได้ดีเจนต้ามาจากไหนวะ บทที่สิบเอ็ด ป้าเอาไม่เผ็ดครับ เอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ดไปเลยเอาเผ็ดเผ็ดไปเลย ป้าแจกฟรี เอาป้าไม่น่าใส่เยอะเลย แสดงว่าป้าใส่พริกนะฮะ ไป โอ้ ตูด โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไข่วุ้นนั่นน่ะข้างๆ ตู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  จากสีกระดามกระโดจุดจุดโค้งสุดท้ายแต่ไปก่อนวัดอะ อันนี้ไม่อ่านครับ อันนี้ผมไม่พลาด บทที่สิบหก เจ้าพวกมนุษย์ฉันจะขายบัญชีแกครั้งนี้แกไม่รอดแน่ คุณเป็นคนอีสาน ใช่ไหม ใช่ เอเซ บทที่สิบเจ็ด กระ กระจกพิเศษเอ้ยใครงามที่สุดในปัตตภี เฮ้ย มาฮะมาเอ้ยไม่ใช่คนนี้นี่คนนี้งามที่สุดในปัตตภีนะฮะ พานาเลศ เป่าคุยให้หน่อยได้ไหมได้สิ โอ้โหไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้มันมาจากไหน เอ้ยทำไมไม่เอาด้วย ชึบ
ไทยา
ไทยา เมื่อกี้คุณได้ยินไหมไทยา เพื่อนขอชิ้นหน่อยเพื่อนขอชิ้นหน่อยเพื่อนขอชิ้นหน่อยเพื่อนขอแปะ โดนตบไปหนึ่งแปะ เอาตัวรอดได้ดิ มันตบ บทที่ยี่สิบเอ็ด คุยอะไร ขายครับขายของครับ ก็คือมันเลือกเป็นแบบนี้แบบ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 ถ้าไม่ ไม้กวาดครับไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาดขายครับ นี่คือแบบอ่า แบบ ไม้กวาดส้มครับส้มขายหนึ่งบาท โอ้ยร้อนจังเลยหาอะไรเย็นๆกินดีกว่า โคตรร้อนเลยอ่ะอย่างนี้ต้องตัก Slurpee ไปเยอะๆเยอะที่สุดที่จะพอได้ เอออดกินแล้วไง อดกิน Slurpee แล้วเว้ย ไม่ร้อน พัดลมที่เมืองไทยเขาสาดแบบนี้ครับ พัดลมเมืองไทยเป็นแบบนี้ คลิปนี้คลิปยาวยาวยาวมากยาวเวอร์ คนญี่ปุ่นเขาอาละวาดครับ ฮ่าเย็นใจไอ้แย่ไอ้แย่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  บทที่ยี่สิบห้า ตัวเองตัวเองทายาให้เขาหน่อยสิ จุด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  ว่าแต่ยี่สิบห้ามาจากยี่สิบห้า ที่รัก เขามีได้ยี่สิบห้า ว่าแต่ บทที่ยี่สิบหก ไอ ไอติม ไอติม ไม่ขายไปแล้ว อย่าไม่ซื้อมันละหกบาทเจ๊ ว่าแต่ยังไม่มาแต่ไม่ใช้เลย ไม่ได้ตามเลย โอ้ เหี้ย ถ้าเด็กเหี้ย โกยไปแล้วโกยไปแล้วยังไม่ตามเลยตกลงไปแล้ว ใช้กันเยอะๆเลยครับวันนี้ฉีดกันเยอะๆนะครับ บทที่ยี่สิบเก้า ตอนนี้ว่าสงกรานต์แล้วต้องต้องฉีดให้เยอะๆเลย สี่ อ้อ หา บทที่สามสิบ รับชาไหมครับ เอาเจอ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  สามชาสามชาสามชา บทที่สามสิบ เจ๊น้องสาวเราได้ ขอเข้าไปแล้ว กล้าแบบ บทที่สามสิบจุดห้า เล่นยังไง ต้นมาเลยได้เลยน้องเดี๋ยวพี่เข้าเกมก่อน เย้ เราได้ แต่เขาเป็น ไอ้ตัวเคตัวแดง เคตัวแดงบ้างฮะ ใส่เครื่องผมเขา บายบายฉันหน่อยน่ารัก